สวัสดีค่ะ ครูนัทนะคะ หรือว่าคนที่โทรเข้าไปในรายการของโค้ชหนุ่มนะคะ The Money Coach นะคะ ก็เป็นสาย1ใน10สายนะคะ ที่ได้โทรติดในวันนั้นก็ตื่นเต้นมากๆ จากเดิมที่เป็นคนพูดเร็วมากๆอยู่แล้วนะคะ ก็จะสปีดขึ้นไปอีกก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะคะ และก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนนะคะ ให้กำลังใจ หรือว่าได้แรงบันดาลใจจากเรื่องราวของครูนัทนะคะ มีการแชร์ออกไปและก็ ครูนัทเองนะคะ เชื่อว่าอาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นหนี้ลักษณะเดียวกันกับที่ครูนัทเป็น และก็หลายๆคนนะคะ ที่อาจจะไม่ได้เป็นหนี้ แต่อาจจะกำลังมองหาวิธีการสร้างรายได้เพิ่มอะค่ะ ที่มันอาจจะแหวกแนวออกไปเลยอย่างเงี้ย ตรงนี้ที่ครูนัทกำลังทำอยู่อะค่ะ มันอาจจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน แต่ต้องขออภัยที่ครูนัทเองยังไม่พร้อมนะคะ ที่จะออกมาสู่สาธารณะแบบเต็มตัว เนื่องจากด้วยหน้าที่การงานที่เป็นข้าราชการครู หลายคนอาจจะไม่สบายใจที่เห็นว่าเราเอาเรื่องราวของครูอะมาพูดที่ตรงเกินไปชัดเกินไปนะคะ ดังนั้นครูนัทก็เลยขอใช้ช่องทางนี้เพื่อที่จะสื่อสารเรื่องจริงทั้งหมดกับทุกคน แต่ขอให้คนที่รับไม่ได้ว่าครูทำไมจะเป็นอย่างเงี้ย ครูทำไมมีหนี้เยอะอย่างเงี้ย ให้ถือซะว่าตัวคุณนัทเองเป็นบทบาทสมมุติละกันนะคะ ก็จะได้สบายใจกันทุกฝ่าย ดังนั้น ครูนัทนะคะ มีเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ เยอะแยะมากมายเลยที่กว่าจะมาถึงวันนี้ดูเหมือนการมีรายได้เสริมจากการทำวิดีโอสอนเนี่ย 400,000 บาทดูเหมือนเยอะนะคะ แล้วก็ดูเหมือนสำเร็จกันได้ง่ายๆ แต่ว่ามันมีวิธีการของมันอยู่กว่าจะสำเร็จมาได้แบบนี้เราจะต้องทำยังไงนะคะ และก็เชื่อว่าเมื่อแนะนำวิธีการเหล่านี้ออกไปทั้งเรื่องการแก้หนี้ และก็เรื่องการหารายได้เสริมอะค่ะ ทุกคนที่เอาไปทำจริงอะจะทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็คิดว่าทำได้ดีกว่าตัวครูนัทเองแน่ๆ เพราะว่าตัวครูนัทเองอะยังไม่ได้ตั้งเป้าเรื่องนี้ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ามันมาจากการที่เราพยายามทำอย่างต่อเนื่องนั่นเอง ดังนั้น ก็เลยอยากจะทำเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ให้ทุกคนที่กำลังอยากจะแก้หนี้น่ะ ได้ติดตามวิธีการ 1 2 3 4 5 ที่ครูนัททำ แล้วมันอยู่ได้ มันเกิดสภาพคล่องในชีวิตประจำวัน ที่เราจะมีหัวคิด เอาไปหมุนคิดหาเรื่องราวดีๆทำเพื่อที่จะสร้างรายได้เสริมนะคะ เงินเดือนก็ปล่อยให้มันหักหนี้ใช้กรรมเก่าไป เงินใหม่ที่หาเข้ามา ตัวคุณนัทเองนะคะ บอกเลยว่าก็ต้องฝึกบริหารจัดการอีกมากนะคะ ก็ติดตามโค้ชหนุ่มอยู่ เพื่อที่จะเอาไปฝึกนะคะ ในการจัดระเบียบการเงิน และก็ตลอดปี 2 ปีที่ผ่านมาที่ครูนัทเริ่มมาหาเงินได้เนี่ย ยืนยันกับทุกคนเลยนะคะว่าหาได้เยอะ ไม่เท่าเก็บได้เยอะนะคะ ดังนั้น เมื่อปีแรกๆเนี่ยครูนัทหาเงินได้เยอะกว่านี้อีกในช่องทางการขายของนะคะ แต่ว่าไม่เหลือเลยนะคะ เพราะว่าบริหารจัดการเงินไม่เป็น พอมาปีเนี้ย เริ่มติดตามโค้ชหนุ่ม แล้วก็ได้รู้เฮ้ยเหมือนโลกใหม่ว่าเฮ้ยเขาจัดการการเงินแบบนี้เหรอ ก็เลยมาปรับมาจูนนะคะ แล้วก็ติดตามโค้ชหนุ่มมาเรื่อยๆ ก็เลยได้มีโอกาสโทรเข้าไปในรายการ เป็นเหตุให้เราอะค่ะได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ ก็ยาวอีกแล้ว หาสาระเจอไหมไม่รู้ ก็ยินดีรับทุกคำติชมนะคะ จะพยายามพูดให้ช้าลง แล้วก็หาสาระให้เป็นข้อ 1 2 3 4 5 น่ะ ให้ทุกคนได้หลังจากคลิปนี้แล้วกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปเปิดตัวแบบงงๆ เหมือนอารมณ์ที่โทรเข้าไปในรายการของโค้ชหนุ่มแบบงงๆแล้วกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะกัลยาณมิตรทุกๆท่านในโลกออนไลน์ค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่โลกจริงของครูนัทข้าราชการคนหนึ่งที่ทำงานมา 11 ปี ไม่มีเงินเก็บเลยสักบาท แล้วเพิ่ง โผล่ จมูกเล็กๆนะคะ ให้เหนือน้ำเพื่อที่จะหายใจได้บ้างในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ และก็อาจจะนำสิ่งที่ผิดพลาดของตัวเองนะคะ มา บอกเล่าไม่ให้ทำตาม และก็จะนำสิ่งที่ตัวเองทำแล้วมันได้ผลดีประสบผลสำเร็จบ้างเนี่ย มาให้คนที่มองหาช่องทางใหม่ๆเนี่ยได้ลองทำตามบ้างนะคะ ก็ฝากเอาไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ